สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมอลำเดชาน้อย มาโชว์ฝีมือให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นี่ครับพี่น้อง เป็นยังไง เห็ดระโงกขาวพี่น้อง ดอกใหญ่บ่ นี่ครับพี่น้อง ฝีมือการหาเห็ด ของหมอลำเดชาน้อย โชว์ให้เบิ่ง อันกำไฟทั้งนี้ อยู่ในนี่นี่ฝีมือล้วนๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง ฝีมือล้วนๆนะครับ เห็ดเพิงเขาพี่น้อง เห็ดเพิงเขา สำหรับนางเอกของเรื่องนะครับ เห็ดระโงกขาวครับบ่แม่นเห็ดละงากเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคันเห็ดละงากกินละเบื่อเด้อพี่น้อง เห็ดละงากมันจะเป็นหลังแตกเนาะ ไข่เห็ดละงากมันก็แตกเด้อทั้งมันสิแตก แตกคือตาบักฮอด ไข่เห็ดละงาก เห็ดละงากหลังทั้งหลังดอกมันจะแตกพี่น้อง แตกคล้ายๆกับตาบักฮอดนั่นล่ะ นั่นคือเห็ดละงาก มันจะมีรสชาติออกขมๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็ดละงากเด้อ อันนี้เป็นเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเห็ดเพิงเขาพี่น้อง โชว์ฝีมือการหาเห็ด ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เดี๋ยวหมอลำเดชาน้อยสิแกงเห็ดเพิงเขาหวานๆพี่น้องกับเห็ดละโงกเนาะ แซ่บๆมื้อนี้ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงส่ำนี้กับเห็ดละโงกขาวเนาะพี่น้องเนาะ นางเอกของเรื่อง เห็ดละโงกดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ